ว้าวว้าวเสียงรถไฟวิ่งไปหรือไทยครืนเครง เรามันคนกันเองไม่ต้องเกรงใจใคร พวกเราเพลินชมไพรนั่งรถไฟถึงในไซโยก โยนทุกใดในโลกสู่ไซโยกไป มนไซโยกติดตรึงใจเราหรือไทยให้มาเยือนนี้เลือนยังคงอยู่ ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอสุขจริงหนอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกัน
นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าสวนไซโยกรีสอร์ทนะครับ ซึ่งเรากำลังรอรถไฟ ไปยังถ้ำกระแสนะครับ นะครับตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กันบนรถไฟแล้วนะครับซึ่งกำลังจะเดินทางไปถ้ำกระแสนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับดูสวยงามมากนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ นะครับตอนนี้เราก็ได้ อยู่แถวหน้าถ้ำกระแสแล้วนะครับซึ่งเดินทางโดยรถไฟนะครับทิวทัศน์สวยงามมากมายนะครับ ซึ่งเราจะไม่ได้ลงไปในถ้ำกระแสนะครับวันนี้แต่เราจะ ใกล้เที่ยงแล้วนะครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปทานสเต็กนะครับขึ้นชื่อนะครับอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟเนี่ยครับ ชื่อร้านสเต็กชัชวาลนะครับ นะครับตอนนี้เราก็ถึงสถานีวังโพเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเราได้นัดพี่แอร์กับพี่พึ่งไว้นะครับว่าเราจะมาทาน สเต็กเฮาส์ร้านชัชวาลกันนะครับตอนนี้พี่แอร์กับพี่พึ่งอยู่ไหนนะ ถ้าพี่แอร์กับพี่พึ่งพี่พึ่งไม่มานะครับผมคงต้องรับประทานคนเดียวนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปหาพี่แอร์กับพี่พึ่งกันดีกว่านะครับ อ้าวพี่แอร์พี่แอร์สวัสดีครับ โอ้โหผมก็รอต้องนาน
โอ้ มานั่งรออยู่พักใหญ่แหม่เฮ้ย นี่ไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมสู้ไปเยอะอย่างนี้ล่ะ
อะไรก็มารถไฟโยกซ้ายขวาซ้ายขวาเลยพี่
ตายแล้วเป็นพิธีกรรายการร้อยเรื่องเมืองกาญจน์นะคะอย่าปล่อยให้สู้
ครับ
วันนี้นี่เลยที่นี่เลยเดี๋ยวจะพามาทานอาหารอร่อย
ครับ
ค่ะหิวหรือยังล่ะว่าแต่ว่านะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สถานีรถไฟวังโพ
หิวแล้วครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ไม่ได้เลยนะคะมาที่นี่เราเนี่ยก็ต้องไปหาของอร่อยทานกันค่ะ
ครับ
เนาะ
ไปที่นี่เลยนะครับ
จ้ะ
ชัชวาลสเต็กเฮาส์ครับ
ไปข้างในเลยค่ะ เป็นยังไงจ๊ะน้องเอ
ครับที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
ค่ะนะคะมาถึง ตำบลวังโพอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ครับ
ก็ต้องมาที่ร้านสวยๆแบบนี้ละค่ะเพราะว่าเรารอยเรื่องเมืองกาญไปไหนก็ต้องคัดสรรสิ่งดีๆมาให้คุณผู้ชมนะคะ
ครับ
มาพบกับเจ้าของร้านสวยๆนะข้างๆเรานี่ละค่ะ
ครับผม
คุณจิรวรรณทองพายัพหรือว่าคุณยุ่งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหมต้องขอชมนะคะที่นี่ร้านสวยมากเลยแล้วก็มีความเป็นไซโยกมากจริงๆเลยค่ะ
ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ชัชวาลสเต็กเฮาส์นะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะน้องยุ่งขาจะเล่าให้ฟังว่าการเดินทางของเราสองคนนะคะ น้องเอมายังไงเล่าให้พี่เขาฟัง
นะครับเมื่อเช้าผมนั่งรถไฟมาบรรยากาศ สนุกสนานมากเลยลดความอ้วนครับรถไฟโยกซ้ายโยกขวาโอ้โห นะครับมาถึงที่นี่หิวเลย
อากาศเป็นไงคะร้อนไหม
ไม่ร้อนครับเมื่อเช้าอากาศดีมากนะครับลมเย็นสบายเลยครับ
ค่ะ ส่วนพี่นะคะมาแตกต่างขับรถมานะคะเพื่อจะมารับเขาเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ทราบเลยว่าขึ้นรถไฟมาต้องหิวแน่ๆเลยค่ะวันนี้น้องยุ่งมีอะไร แนะนำให้เราชิมบ้างคะ
อ๋อค่ะถ้าเกิดมาไซโยกทั้งทีใช่ไหมคะมันก็
ครับ
ค่ะ
จะเป็นเกี่ยวกับเมนูปลาเพราะว่าทางร้านเราเนี่ยติดกับแม่น้ำ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะเน้นไปที่ปลาส่วนส่วนใหญ่อะค่ะก็จะเป็น
ครับ
ปลาคังลวกจิ้มปลาเค้าทอดน้ำปลา
ค่ะ
ครับ
แหนมกระดูกอ่อนค่ะแล้วก็ปลากระพงสามรส
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเมื่อเมื่อทานแล้วใช่ไหมคะก็จะนึกถึงพวกน้ำก็เราก็จะนึกถึงเป็นพวก ต้มยำไก่บ้านน้ำข้นนะคะแล้วก็ก็จะนึกไปมันก็จะมีอีกที่เป็นแกงป่า
อืมค่ะ
ไก่บ้านค่ะเพราะว่าเมนูร้านเราก็คือจะเด็ดที่พริกแกงอะค่ะจะเผ็ด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มากเลยอะค่ะ
โอ้ยเห็นจานนั้นคืออะไรคะ
แล้วก็ อะ จืดๆนิดนึงนะคะก็จะเป็น
ค่ะ
ผัดผักแมวอะค่ะเป็นผักพื้นบ้านที่จะขึ้นตามธรรมชาติอะ
ค่ะ ค่ะโอ้โหนะมาถึงที่นี่ทั้งทีนะนอกจากปลาที่เราจะต้องเชิญชวนคุณผู้ชมมาชิมกันแล้วเนี่ยก็ยังต้องมีเมนูไก่บ้านเนี่ยแหละน้องเอ
ครับ ไก่บ้านครับ
ค่ะเมืองกาญเนี่ยดังมากเลยคุณรู้ไหม
ใช่ครับและเป็นสัตว์ท้องถิ่นนะครับหาง่ายมากเพราะว่า
อืม ค่ะ
เขาเลี้ยงกันแทบทุกบ้านครับพี่ไก่บ้าน
ค่ะนะคะโอ้โหมาถึงที่นี่แล้วนะ ราคาอาหารก็
ไม่แพงนะครับ
ไม่แพงนะแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าที่นี่เนี่ยอาหารแต่ละชนิดเนี่ยสดจริง
ครับนี่นี่พี่พี่แอร์ดูจานนี้ครับ
ๆค่ะ
ปลานี่เขาทอดเป็นสีสีเหลืองทองเลยน่าทานมากนะครับผมมองอยู่นานแล้วครับเนี่ย
ค่ะ เหรอคะเอาเลยให้ชิมก่อนเลยนิดนึงรู้ว่าคุณน้องหิวเอาจานไหนก่อนดีคะคุณยุ่ง
อ๋อ
งั้นเอาเป็นปลาเขาทอดน้ำปลาแล้วกัน
เอาเลยอ่ะชิมเลย
อืม
พี่บอกแล้วว่าอย่าพึ่งเยอะเพราะว่าเรายังไม่ถึงนี่เลยมาถึงร้านสเต็กไม่รอสเต็กได้ยังไง
ก็แค่เมื่อกี้ก็น่าทานมากแล้วครับพี่
ใช่ไหม ไม่แล้วคุณดูหน้าตาสิธรรมดาซะที่ไหน
อดใจไม่อยู่โอ้เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
เออ
ยังไหวอยู่หรือเปล่า
ครับยัง
ให้
ยังต่อได้สบายสบายครับ
ให้คุณยุ่งแนะนำดีกว่าว่าเด็ดๆของเขาเนี่ยสเต็กเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นสเต็กปลากระพงอะค่ะ
อันนี้
ใช่ค่ะเป็นเมนูเด็ดของร้านที่ลูกค้ามาก็จะสั่งเป็นประจำอะค่ะก็คือเขาจะเน้นไปที่ตัวปลากระพงอะค่ะปลากระพงเราก็จะเป็นปลากระพงสดที่เอามาทำโดยที่เป็นเนื้อปลาแท้ๆค่ะไม่ได้ผสมแป้งก็คือจะเอามาชุบเกล็ดขนมปังให้ดูน่าทานนะรับประทานมากขึ้นนะคะ
เป็น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นเมนู pork chop อะค่ะที่ลูกค้าก็จะสั่งเป็นประจำเหมือนกันสเต็กหมูนะคะอันนี้ก็จะเป็นสเต็กหมูอะค่ะที่ลูกค้าเด็กๆอะค่ะเขาจะชอบรับประทานเพราะว่าทางร้านเราจะเน้นไปที่เนื้อสเนื้อของสเต็กที่เน้นไปที่สันหมูอะค่ะก็จะเป็น
ค่ะ
ครับ
สันหมูแท้ๆที่เราทำเองอะค่ะ
มั่นใจได้เลยว่าถ้าเป็นสันหมูเนี่ยนะจะเนื้อนุ่มกว่าส่วนอื่นๆเลยที
ใช่
ใช่
เดียว
ครับ
ค่ะ
นะจากประสบการณ์นะคะแล้วจานนู้นล่ะคะ
จะเป็นสเต็กเนื้อค่ะที่ลูกค้าที่เขาไม่ค่อยทานหมูอะค่ะแต่ว่าเขาก็หันมาทานเนื้อเขาก็เออบอกว่าทางสเต็กเนื้อของเรานิ่มมากอะไรเงี้ยค่ะชอบ
ค่ะ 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 อือหือ แหมดูอาหารสเต็กเนี่ยจริงๆเป็นเมนูที่ชอบไหมคะเอ
เออชอบครับชอบอยู่แล้ว
คุณชอบอะไร
ผมอยากทานสเต็กปลาครับที่นี่เขาว่าขึ้นชื่อมากนะครับ
ใช่ ชิมเลยจานได้น่าทานมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะแต่ว่าซอส
แหมนี่ขนาดเมื่อกี้เราอิ่มมาแล้วนะ
ค่ะ
จากชุดเมื่อกี้นะ
เป็นยังไงบ้างคะอาหาร
โอ้โหอร่อยทุกจานเลยค่ะนะคะโดยเฉพาะปลาเนี่ย
ถ้าเป็นซอสเนี่ยนะคะ ค่ะ
เมื่อกี้สอง
ก็จะเน้นไปที่ซอสที่เราทำเองอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราก็น้ำเราจะแตกต่างจากที่อื่นนิดนึงอะค่ะ
อันนี้
ค่ะ
ลองทานดูอะค่ะ
ครับ
อืมเป็นยังไงจ๊ะน้องเลิฟ
อืม
นุ่มไหมคะ
อร่อยมากเลยครับ
ค่ะ นะคะพอทราบว่าเห็นบอกว่าปลากระพงเนี่ย เลี้ยงเอง
ก็คือสั่งค่ะเราจะมีเจ้าประจำที่ลูกค้าเขาจะมาส่งให้เราเป็นประจำอะค่ะแต่เราจะเน้นปลาที่สดมากและต้องใหม่สะอาดค่ะถ้าไม่สะอาดไม่สดเราจะไม่ทำค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ยืนยันจากผู้รับประทานเลยนะครับคือว่า เนื้อปลานี่จะหวานมากเลยนะครับพี่
ค่ะ
มันนุ่ม
แล้วซอสเป็นยังไงซอสเป็นยังไง
อร่อยมากครับกินเข้าไปแล้วได้กินเครื่องเทศเลยครับ
ได้เลยไหนๆก็มาแล้วนะคะนี่เลยอันนี้นะคะเป็นเป็นจานโปรดของพี่เลยนะคะไปที่ไหนก็ต้องทานนี่ล่ะ
พี่แอนไม่ลองทานหน่อยอะค่ะ
pork chop แล้วนะคะ
นะครับไม่แปลกใจเลยนะครับดูจากพี่แอนแล้วก็คงจะชอบนะครับอื
ดูหุ่น อือหือคุณน้องนี่พูดจา
ม นะครับผมว่าไม่ดูตัวเองเลยว่างั้นอืม
เอออ่ะ ให้ชิมก่อนหนึ่งชิ้น
ครับ
อ่าเดี๋ยวละหั่นชิ้นหนึ่ง ถามเจ้าของร้านว่าส่วนตัวแล้วชอบสเต็กอะไรคะ
สเต็กปลากระพงค่ะ
ค่ะ
โดยส่วนตัวเราไม่ชอบทานปลาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าพอมาทางร้านทำเองก็เลยเออรู้สึกว่าปลาของเรามันอร่อยอะไรเงี้ยแล้วมันก็โอเคก็เลยเปลี่ยนทัศนคติจากที่ไม่ชอบปลาก็กลับมาชอบปลาแทนนะคะ
อืม คุณผู้ชมค่ะไม่อยากจะบอกเลยว่า สเต็ก pork chop นะคะ มีเสน่ห์ที่น้ำราดค่ะ แล้วก็ในน้ำที่ราดเนี่ยนะคะ ได้กลิ่นสมุนไพรน่าคิดว่าน่าจะเป็นพริกไทยดำเข้มข้นมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เนื้อนุ่มมากด้วยนะ
ใช่ครับ
ค่ะสำหรับคอสเต็กนะคะมาที่นี่นะคะ ไม่ใช่แค่อาหารไทยเลิศรสไม่ใช่แค่สเต็กเนื้อนุ่มๆนะคะนี่ที่นี่เขายังมีอะไรน้องเอ
ไม่มี กาแฟสดครับ
กาแฟสดบริการด้วยทั้งร้อนและเย็นนะคะ
ครับ
เมื่อวานแอบมาดูสถานที่เรารอบนึงเราเห็นนะลูกค้ามาทานกาแฟหลายโต๊ะเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ต้องให้น้องยุ่งบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าร้านอยู่ตรงไหนค่ะ
อืม ร้านเราจะอยู่ติดกับสถานีรถไฟบางโพอะค่ะ ถ้า
ค่ะ
ครับ
เกิดมาโดยรถไฟนะคะก็จะลงที่สถานีรถไฟบางโพเลยก็จะถึงบ้านเราเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดมาโดยรถส่วนตัวแบบพี่แอร์อย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะมาร้านเราจะอยู่ในตลาดบางเพิงอยู่ติดกับสถานีรถไฟบางโพเหมือนกันนะคะก็คือเรามาด้วยสะดวกค่ะถ้ามาถึงก็จะเห็นร้านเราจุดเด่นก็คือเห็นป้ายใหญ่ๆก็จะรู้เลยว่าเป็นร้านเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะร้านเราจะแตกต่างตรงที่ป้ายจะใหญ่กว่าที่อื่น
ค่ะ ค่ะนะคะ
ครับ
เมื่อกี้แอมมาสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเห็นเขาเขียนว่าเข้ามาใกล้ๆกับที่ทำการ
ที่ทำการอำเภอไทรโยค
อำเภอไทรโยคนะคะ
ค่ะ
แค่นี้เองนะครับ
ก่อนที่จะ ก่อนที่จะเข้ามาตรงนี้ก็จะเห็นป้ายก็สังเกต
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
กันนิดนึงนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งค่ะ ปิดก็เที่ยงคืนค่ะ
ค่ะ
ครับ
ทางร้านก็ตอนถ้าตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็นเนี่ยค่ะทางร้านก็จะมีพวกนักดนตรีมาร้องขับกล่อมอะค่ะเป็นเพลงสบายๆนั่งทานอาหารไปชิลๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็เหมือนได้พักผ่อนไปในตัวด้วยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเนาะเห็นไหมนอกจากอาหารอร่อย
ครับ ยังมีเพลง
ดนตรีไพเราะ
ใช่ครับ
เสิร์ฟมาถึงที่ด้วยนะคะ
ใช่
และที่สำคัญน้องเอ
เบอร์ถ้าท่านผู้ชมสนใจครับจะติดต่อยังไงเอ่ย
ก็คือติดต่อมาทางที่ทางร้านของเราเบอร์ก็ศูนย์
ค่ะ
สาม สี่
ค่ะ
ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าค่ะหรือจะ
ค่ะ
ครับ
ที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หก สาม หนึ่งค่ะ
ค่ะ
ครับ
แหมวันนี้ร้อยเรื่องเมืองกาญมาทั้งทีนะคะ จะต้องมีอะไรพิเศษมาฝากคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อถ้าเกิดใครติดต่อถ้าใครดูทีวีใช่ไหมคะก็คือดูทางรายการร้อยเรื่อง
ค่ะ เมืองกาญ
เมืองกาญนะคะก็จะได้ลดทันทีเลยสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าได้แจ้งเราอะค่ะโทรมา confirm ก่อนอะไรเงี้ยเราก็จะรับสิบเปอร์เซ็นต์ทันทีเลยค่ะ
ค่ะนะคะ ถ้าเกิดใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ หรือว่ามาธุระ
ใช่ครับ
ที่อำเภอไทรโยคนะคะ หรือว่าตั้งใจจะมาเที่ยว เพราะว่าอำเภอไทรโยคเนี่ยมีรีสอร์ทสวยๆหลายแห่ง ซึ่งเราก็พากันมาอยู่ในโครงการรักเมืองกาญชวนกันเที่ยวเมืองกาญนะคะ ก็มากันได้ที่นี่นะคะ ร้านชัชวาลสเต็กเฮาส์นะคะ
ครับชวานสเต็กเฮาส์ครับ
มาพบกับเจ้าของร้านสวยๆ ก็อย่าลืมทักทายกันนะคะ
นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเดิน walk in เข้ามานะครับตะโกนร้านร้านเลยครับ
โอ้ย
ร้อยเรื่องพามาครับ
โอ้โห
ลดทันทีเลยสิบเปอร์เซ็นต์
อ้าว
แหม ก็ตะโกนหน้าร้านได้ไหมคะ
ได้ได้ค่ะ
โอ้
ได้นะครับอืม
นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ไม่ใช่วันของการอิจฉากันนะคะเพราะว่าตั้งแต่เดินทางมาเนี่ยเราพามาชมที่พักสวยๆพามาชมสถานที่เด็ดๆพามาชิมอาหารอร่อยนะคะก็ถือว่า
ครับ อร่อยอร่อยนะครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่
พิเศษแล้วครับใช่
มีความสุขนะคะอ่ะให้น้องเอพูดถึงนิดนึงว่าวันนี้ที่เรามากันในฐานะพิธีกรใหม่ของเราเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นครับและดีใจนะครับสนุกสนานมากพี่ๆเป็นกันเองทุกคนเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะน้องเอคงยังไม่อิ่ม
ครับ
อิ่มยัง
เมื่อกี้อิ่มแล้วตอนนี้เห็นแล้วก็ไม่ไหวอีกแล้วครับ
งั้นเราลุยกันเลยค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
นะครับได้ข่าวว่าพี่ยุ่งทางร้านชัชวาลสเต็กเฮาส์นะครับ ได้มีจัดเลี้ยงนอกสถานที่และก็ จัดบุฟเฟ่ต์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทางร้านเราก็จะมีจัดบุฟเฟ่ต์สำหรับฝรั่งอะค่ะไกด์ทัวร์ที่เขามีแขกมาก็สักประมาณสี่สิบห้าสิบรับตั้งแต่สิบคนขึ้นไปอะค่ะ
ครับ
ถ้าเราไม่ต้องการเป็นบุฟเฟ่ต์ก็จะเป็นอาหารชุดทางร้านเราก็จะจัดเป็นโต๊ะเซตให้อย่างเงี้ยค่ะที่เราต้องการแบบถ้าเราอยากได้แบบไหนลูกค้าต้องการแบบไหนก็คือแจ้งทางร้านให้เลยทางร้านก็จะจัดการให้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะอาหารที่โชว์วันนี้ก็คือเป็นอาหารแค่เพียงส่วนหนึ่งนะคะแต่จริงๆแล้วทางร้านเรามีเมนูมากกว่านี้อีกประมาณเยอะเหมือนกันนะคะถ้าถ้าถ้าใครผ่านไปผ่านมามาเที่ยวเมืองกาญก็ลองแวะดูนะคะที่ร้านชัชวาลสเต็กเฮาส์อะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับตอนนี้
โอ้โหนี
โอ้โห พี่แอร์เขายืนรออยู่นานแล้วครับ
่ หลังจากกินอิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็พาของอร่อยของดีเมืองกาญมามอบให้นะคะเพื่อเป็นการขอบคุณค่ะวันนี้เรามากับทองม้วนอร่อยอร่อยจากร้านแก้วนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
น้ำแกงส้มปรุงสำเร็จยี่ห้อครัวไทยค่ะมอบให้
ค่ะ
ครับ
เลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ